ฐานหางบ่วงครับ เราบ่ต้องเฮ็ดใหญ่ครับ ประมาณ3นิ้ว นี่ครับ3นิ้ว ประมาณทางรถไฟครับ
น่าจะเที่ยวอยู่เนาะ
สวัสดีครับผมวันนี้ เรามาใส่บ่วงครับบ่วงหนู ชีวิตอีสานครับ ใส่ไปแล้วครับมาเบิ่งครับนี่ ครับ คล้อง แลนเป็นมูลเลยครับเบิ่งข้างใน เหมือนตะกัดหญ้าครับกัดตอเขา เมื่อคืนนี่มั่งนี่เป็นยางอยู่นี่ครับ <laughs> เออนี่ครับ ถูกคล้องเข้าไปในอยู่ครับ ไปครับ ไปข้างนอกครับ ใส่เลยประมาณ2-3หลังครับ เข้ามาเบิ่งครับนี่ใส่นี่หลังนึงครับ นี่ครับคล้องใต้ คล้องเทิงคล้องในเป็นตะคือ เข้ามาเบิ่งไกลๆครับ ครับคล้องเส้นเป็นนี่ครับ นี่คล้องไตครับ มันจะคล้องงาม ร้านหางว่างครับ ทำบ่ต้องเฮ็ดใหญ่ครับ ประมาณ3นิ้ว นี่ครับ3นิ้ว
เดี๋ยวบ่โฟกัส
ได้ปะ ประมาณนี้โอเค ได้ปะ นะครับ โอ้ตาย
หนึ่ง
อันนี้ครับผมเรียบร้อยนะครับ ห่างจากพื้นดินประมาณนิ้วนึงครับ นิ้วมือเฮานี่
เอาแทกมึงเลยแม่นบ่ครับ
บ่ต้องเทียบกันได้ครับย่านหนูติดกินครับ
โอ้กะเอาเลย
กะเอาประมาณ เฮาก็หมายไว้บัด กันลืม แต่ว่าก็ ล่อหูล่อตา ผู้ที่มาง่ายหากินง่าย
หากินนำบ่วงผู้อื่นนะ
<laughs> นี่ครับ เดี๋ยวแต่เขา ย่างที่เอา ห้องล่างครับบ่ทันใส่ สิมาใส่อยู่ที่ โอ้ แม่นมั่วเลยครับ จักสิย่างไปทางใดบัด ย่านมันถือกิน นี่ครับ งามงามกว้าง นี่ครับ นะครับนี่ การใส่บ่วงเราบ่ต้องใส่ หกครับ หนูมันสิระวัง หนูมันสิไปช้าครับ มันสิผ่านซื่อๆมันสิตำซื่อๆ เรามาใส่เป็นแปลนนี่ เพราะเป็นแปลนนิดหน่อย มันสิแล่นครับ มันสิตำเลย มันสิบ่ผ่านมันสิบ่ซน คันบ่วงพอดีคอมันเด้ คันเฮ็ดใหญ่เฮ็ดน้อยก็ผ่านคือเก่า ถ่ายแล้วบ่ ประมาณนั้นครับ หมายไว้ เราจะไปตัดเนาะ ถ่ายไหมเลย
หนึ่ง
อันนี้สิเป็นหูหนูซิ่งครับ หนูซิ่งหนูน้ำครับ ประมาณนี้ครับ หนูซิ่งอะมั้ง
ของน้อยๆนึงเนาะ
เพราะว่าหนูพุกย่านหนูซิ่งครับ หนูพุกสิบ่กล้ามาอยู่นำหนูซิ่ง
เอ้า หนูพุกมันตัวใหญ่กว่าหนูซิ่งบ่แม่นติ
คือกันอันนี้แต่ว่าเขาบอกกันมา ย่าน หนูซิ่ง นี่ครับ ข้อหนึ่งครับ บ่งามปานใดดอก แต่ก็ใส่ไป ย่านมันค่ำครับ มันบ่วงบ่เบิด ยอดหญ้าก็มีอยู่ครับ ใหม่อยู่ ตัวที่ใส่ก็สิเป็นเบอร์12ครับ เฮ็ดใหม่บางเว้นนั่นได้เบอร์11ครับเขาจับให้ผิด ก็บ่ได้เบิ่งซะ น้อยไปครับขาด นี่เป็นเบอร์12อยู่ทางไหนล่ะบัด โอ้โหดินแข็ง ดินแข็งไปครับ ไม้ไปครับ นี่ครับ ผู้ใดจำได้ก็บ่ต้องไม้ครับ ผม บ่อยากจำครับ
บ่ต้องไม้ดีครับ แต่ว่าคันไม้นี่ผู้อื่นสิมาเอาไปกิน
เบิ่งห้อยเพิ่นหากินครับนำไร่นา ครับ ขี่ก็หนูสิเป็นตัวบ่ใหญ่ปานใดดอก หนูคั่วนะครับ นี่ครับ บ่วงเขาเจ้า <laughs> ใส่โดนละมั้ง
แม่นบ่
กักเกินเด้ มึงครับใส่บ่วง มึง <laughs> อันเดียวยังไปถือเลยครับเนี่ยเอาใส่ไปพี่น้อง
มันถือเขาหาดักหน้าแล้วบ่น้อ
ยักษ์นี่หลังนึงครับ ลมดีๆครับบ้านเฮา เอาแล้วหนาวแล้ว อันนี้ครับ
จักสิได้หรือบ่ได้ล่ะมาใส่เล่น <laughs>
โอเค จักสิ ถือบ่ถือก็รอลุ้นครับมื้ออื่น ที่นี่มาเบิ่งขวยมันบ่ วัดหากินครับ บ่แม่นขวย
อยู่หรือบ่อยู่ล่ะ
ลักษณะนี้น่าจะอยู่ครับ เพราะว่าขวย หากินหลายอยู่
ไม่หากินมันครับ
เฮ้
อืม
หนูสิโตบ่ใหญ่เนาะ นี่เป็นขาวซะบ่ สังเกตลักษณะคลองเอาครับ คลองบ่ใหญ่เราก็ใส่บ่ใหญ่ อันนี้ ไปต่อครับ ใช่นี่ลังนึงครับ คลองขามครับ ขามไปทางพุ่น ทางพุ่นหรือทางพีละบ่ฮู้คือกัน อันนี้ครับ
คือสิบ่ต้องมากดอกเนาะ
มากดอกตัวนี้จำ
คือจั่งหม้องนอนเลยเนาะ
ไม่ควาดกินครับ
ใหม่ๆเลย
นั่นน่ะไปมั่วเลยครับ ไม่ใส่เนาะเลย
ไปกันต่อครับ โอ้ ของนี้งามเลยครับ
ทางรถไฟพี่น้อง ดักมัวไปด้วย
ไปต่อครับ
นี่ดีเลยครับหากิน
โอ้ปลาขอน
ผู้หากินจึงปืน
นี่ครับหัวกิน แต่ว่าหูกะที่เก่าแล้วล่ะ บ่ใหม่ปานใด ดินแข็งแล้วโดนเติบแล้ว
ใส่นี่หลังนึงครับ เห็นบ่
ไป
หนูตัวใหญ่
นี่ครับหูหากิน หูหากินหรือหูแท้บุนี่
ฮะ
หูหากินแล้วเนาะ
หนูอิหยังบ่ ลักษณะคือจั่งสิตัวบ่ใหญ่ดอกครับเฮ็ดน้อยไว้ แทง ท้องมันหะดินไป
ไปกันต่อครับ
ไปทุกหม้องทุกเที่ยเขาใจงมงาย
นี่ครับแม่นเบิดเลยครับหม่องนี้ มันไปทุกทีบทุกแดนเลย จนบ่ฮู้ว่าสิใส่หม่องใดครับ อันนี้ของเก่ามัน
หูแนวนี้ สังเกตเบิ่งครับ มันสิมีรอย ขี้ตมอยู่ครับนี่ ขี้ตมอยู่ใบหญ้านี่ครับ นี่รอยกัดหญ้าเห็นบ่ เห็นบ่นะครับเข้าไปในพุ่น มันสิบ่เฮ็ดคลองมันสิอยู่แนวนี้ แต่ว่าก็บ่เป็นตัวใหญ่ ว่าอันนี้ก็หนูท้องขาวซั่นนะ
พระขวัญครับพี่น้อง
ใช่แล้วบ่ มาเบิ่งนี่ครับ
หม่องร่วมญาติ
โอ้ยหากินเบิดนี่ตรงทางมัน
หม่องนี้คือสิหม่องร่วมญาติเนาะ
ผมนั่งตู้จีนครับ ขึ้นไปครับขึ้นไปเทิง ประมาณนั้น ใส่นี่ครับ ในการ แบบ
ไปกันต่อครับ ใช่อยู่อ้อมแอมเดียวนี่แหละ ใช่ไปไกลมันสิจำบ่ได้
ขึ้นไปผูกป่ะครับ ห้องหนึ่งอยู่นี่ครับ แขนไม่ดิ้นครับผม แต่ว่า เบิ่งช่วงจังหนูหน่อย ขาวบ่ อันนั้นขาวกับหนู คั่ว นะครับ แฟนไม่ลิ้นอยู่ <laughs> ห้องมันนี่บ่ พี่น้องว่าของหยังมันคือน้อยแท้บะ ทองขาวบ่ มันทองขาวกลับมาใส่โลดแหละ แต่ว่าลวดเราเบอร์11อยู่ครับมันน้อย ทองขาวก็เฮ็ดน้อยๆก็ถือ
เข้าแต่ช่วงหัวหน่อยเดียว
ครับ ก็สิทยอยใส่กันครับผมบัดนี้ จนเบิดพู้นละคันบ่เบิดก็เอากลับเมือครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับเพราะว่ามันโดนแล้วนะครับเป็น20นาทีแล้วบ่
<laughs> จั่งท่ามายามพู้นล่ะเนาะ
ถามมายามอีกคลิปหนึ่งครับสิเป็นจั่งใดผลเรา ใน ใส่บ่วงครั้งที่2ครับในรอบปีนี้ครับ มาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับติดตามนะครับ วันนี้